ไฟเลี้ยวไม่ติดเนี่ย
นี้นะ
เสียงอะไรเวลาเหยียบแล้วได้ยินปะ ไฟโชว์อ่ะ แรงมาก นี่หม้อน้ำแตกพี่ดูก่อนหม้อน้ำแตก
Yeah. Came at seventeen. Damn.
แอร์นี่โคตรหนาวเลยตอนเนี้ยโคตรหนาวเลยบอกเลย
เหงื่อพักเลย
เหงื่อพักเลย แอร์มันโคตรหนาว
แก้ไขยังไงแอร์แบบเนี้ย
โอ้ยน้ำยามันขาดพี่
น้ำยาขาดใช่ไหม
ใช่น้ำยาขาด
โอเคก็ต้องไปเติมเอา
อี สามหก ตะลุยทับเบิกเป็นไงลองดูเป็นไง
อ่า ความร้อนจะนิ่งไหมนะอยากจะรู้คือมาลองกับโต้งเป็นครั้งแรกสำหรับคันนี้
เอ้ยเขาโค้งโหดโค้งโหด
ช่วงล่างใช้ได้นะ
นุ่มว่ะพี่ขับสบายดีจัง
เออช่วงล่างมันไม่แบบไม่ตึงตั้งอ่ะ
ใช่ไม่กระโชกโหกหากไม่ตึงไม่ตั้งไม่มีอะไรเลยฟิตมากฟิตฟิตเหมือนเหมือนของใหม่อะ
อ่า
<laughs> มีปัญหาแล้วว่ะ
ทำไม อะไรอ่ะ
ไฟไฟโชว์ว่ะ
ไฟโชว์เหรอ
มาดูมาดูมาดู ซื้อรถยังไงภูริพัฒน์เนี่ย
เออ
ปล่อยให้ไฟโชว์
ไหนอ่ะ
นี่ไงแดงๆนี่ไง
อ๋อเดี๋ยวไปเข้าอู่ข้างหน้าสี่ร้อยหายเลย นะอู่เขียวๆอ่ะมันจะมีป้ายอู่หน้าปะหน้าอู่เขียว
เออ เออ ไฟเลี้ยวไม่ติด
ๆเดี๋ยวจอดที่ปั๊ม
พี่เอกเห็นไหม
ถ้าแบบ ถ้าแบบนี้นะ
ไฟเลี้ยวไม่ติดเนี่ย
ไปเลี้ยวไม่ติด
เออ เนี่ยไม่ติดเลยเนี่ย
เดี๋ยวใช้ เดี๋ยวใช้นิ้วเดียวจิ้มให้ดู
เสียงอะไรอีกวะ
<laughs> ฮะ
เสียงอะไรเนี่ยเวลาเหยียบแล้วได้ยินปะ มัน
ลม
มันบูมบูมบูมอยู่ข้างหลังอะ
ท่อ อ่าหล่อนเลยว่ะ
<laughs> ท่อมันดังนิดนึง โอเคตอนนี้นะครับผมอยู่ทางขึ้นภูทับเบิกแล้วนี่นี่เดี๋ยวให้ดูพี่เอกพี่เอกปรับกล้องให้ดูหน่อย เดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันตรงนู้นแล้วเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบน อ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ภูทับเบิกนะครับข้างบนเลยเดี๋ยวผมพาขึ้นไปบนยอดเลย
โอเค
คันนี้ อี สามหก สีแดง
จะพิชิตภูทับเบิกได้ไหม
ดูดิ มันจะรอดปะพี่พี่ว่ามันจะรอดไหมมันจะรอดไหมอ่ะพาคุณปู่ขึ้นภูหน่อย เอาโอเคเจอกันข้างบนครับ
โอเค
ไปกันเลยไปไป ความร้อนครึ่งเหมือนเดิม เหมือนขึ้นมา
ขึ้นไหม
ขึ้น
ฮีทเหรอ
ขึ้นขึ้นกลาง
อ๋อนึกว่าขึ้นฮีท
<laughs> ขึ้นกลางขึ้นกลางดูดูดูโค้งโหดดูโค้งโหดดูนะดูนะ
อ่า อ่า
เป็นไง
ดูโค้งโหดโค้งนี้เด้เป็นไงกำ
อันนี้โหดสุดแล้ว
ขึ้นไหวไหมเนี่ย
อะ
ขึ้นไหวไหม ไม่ไหวเสียชื่อนะ
สบาย ติดสมหน่อย อ๋อโอ้โหเกียร์สุดยอด
โอ้โห แน่นอนจริง
นี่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 โค้งโหดเป็นไงจัดเลย
นี่ดูดูขึ้นทางนี้
อ๋อ
เออใช้ได้เหรอ
โค้ง S S S กี่โค้งวะเนี่ย
โหเป็นร้อยโค้งถ้าเป็นโค้งเอสนะ
หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดโค้ง
เนี่ยโค้งนี้ก็โหด
เป็นไงเป็นไง นี่
เออ ขึ้นมาช่วงล่างเป็นไง
ใช้ได้ ช่วงดีนะ เกียร์
หลังไม่หลังไม่ปัด
เกียร์มันโคตร smooth เลยดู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 ฟึบ
เดี๋ยว
นี่เกียร์มันโคตรนิ่ม อันนี้อันนี้ก็โค้งโหดนะ
โหดไหมโค้งเนี้ย
โหดดิลดลงเยอะมากอะตรงเนี้ย
ลงอะไร
นี่อะตะเลิดเนี่ย
อ๋อ
นี่เสาไฟฟ้าล้มไง
อ๋อ
มากี่โค้งแล้วเนี่ยพี่น่าจะประมาณห้าสิบโค้งละ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนมันก็ประมาณร้อยร้อยสิบเอ็ดโค้งเหมือนเดิม
อ่า
ดูนะดูนะดูนะ
ดูว่ามันจะพังโค้งไหน
<laughs> ไป
เดี๋ยว
นี่เปลี่ยนเกียร์แล้วแม่งตอบสนองดีนะ เกียร์มันเล่นได้ทุกเกียร์พี่โหมดสปอร์ตอะไรก็ใช้ได้
โอ้ ได้ ใช้ได้หมด
ดูความชันของโค้งนะ
โอ้โห
ปื๊ด <laughs> นี่นะ จัดเลย ปกติครับ มาดูความร้อนมาดูความร้อน ความร้อนยังครึ่งอยู่นะ
สูงไม่สูงดูด้านนี้นะ
เป็นไง เป็นไง นี่คือความร้อนนะ นี่หม้อน้ำแตกพี่ดูก่อน หม้อน้ำแตก โอเคพี่เข้ามาเยอะครับมากันเยอะเข้ามากันเป็นทีมเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนร้านกาแฟเหมือนเดิม
ไป
ไปกินกาแฟหน่อยไปกินกาแฟหน่อยเป็นไงเป็นไงโอเคครับเดี๋ยวเจอกันอ่ะ
มีเบียร์
ถึงแล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็อยู่ภูทับเบิกโน่นพี่เอกถ่ายให้ดูหน่อย
ฮะ
วิวสวยป่ะ
มันต้องไปถ่ายตรงนู้นมองไม่เห็นเลยเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ไปซื้อเบียร์ก่อน เดี๋ยวผมนั่งกินกาแฟตรงนี้ไง
<laughs> เนี่ยนะ
เออ เครื่องนิ่งอยู่นะ
โอ้โหไม่มี
ยังนิ่งอยู่มาดูความร้อนก่อนมาดูความร้อนถึงข้างบนแล้วอะ
ไม่มีสำลักไม่มีสะอึกเลยนะ
เอ้ยความร้อนดี
ปกติ
เครื่องไม่เคเครื่องไม่เหม็นด้วยนะไม่ร้อนไม่เหม็น
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มี
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเรากินกาแฟกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวพาชมวิวแถวๆนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราก็ขับลงไปข้างล่าง
โอเค ได้
ถือว่าเคสนี้ผ่านนะ วันนี้อาจจะไม่นั่งนั่งคุยนะเพราะว่า
เออร้อน
มันร้อน <laughs> วันนั้นแบบโหเหงื่อซัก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 เยอะ
อืม
แล้วผมต้องรีบลงไปข้างล่างด้วยเพราะว่าอ่าอะไรนะลูกค้ารอรับรถข้างล่าง อี สี่หกครับไปโอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมพาไปชมวิวแถวนู้นก่อนพามาดูบนเขานะตอนนี้ก็อยู่ภูทับเบิกครับบรรยากาศโคตรดีเลย
อ่า โอเค
อืมเป็นไงพี่อารมณ์
บรรยากาศเหรอหรือว่าเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องรถไง
เรื่องรถอ๋อ
เฮ้ยมา test รถไม่ใช่ test บรรยากาศ test บรรยากาศต้องเอาเมียมาด้วยดิ
เป็นบรรยากาศแล้วเด็กมาแล้วเด็กมา
ห้องผมเมียดูปะ
แอบไปส่องอยู่เรื่อยแหละ
อืม
ว่าทำอะไรกันมั่ง
เออ
ไปรีวิวรถจริงหรือเปล่า เพราะว่าบอกว่าไปรีวิวทีไรก็เมากลับบ้านทุกที อืมร้อน
<laughs> ถ้าเกิดว่ามันขึ้นนะพี่ตั้งแต่โค้งแรก มันฮิต
ความร้อนผ่านเกียร์ smooth ไม่มีกระชากไม่มีกระตุก
อืม อืม
เครื่องยนต์ดีมีกำลังมันก็จบละ
feel ดีนะเวลานั่งอะไรมันนุ่มนะโช้คบิวใช่ป่ะ
คู่หลังคู่หน้าเป็นของ
อ่า
บี เอ็ม แต่อัดน้ำมันใหม่สปริงทั้งสี่ล้อเนี่ยคือ
น่าจะเป็นของบิววะ
เปลี่ยนใหม่หมดเลยไม่ใช่ของ บี เอ็ม
ถึงว่าละ
สปริงอันนี้จะเป็นสีฟ้าน่าจะเป็น
ถือว่าดีนะ อ่า
เอช แอนด์ อาร์
น่าจะใช่
สีฟ้าหมดเลยสี่ต้น
อ่า น่าจะ เอช แอนด์ อาร์ ถ้าสีฟ้านะ feeling ดีขับดีอัตราเร่งดีโหมดสปอร์ตที่อยู่ที่ตรงเกียร์อะไรเงี้ยมันก็ใช้ได้หมดนะก็ถือว่าโอเคนะบอกตรงนะ ถ้าไม่ได้ราคานี้ที่ตั้งไม่ขาย ต่อรถห้าร้อยแม่งใครจะกล้าซื้อวะพ่อค้า
อ้าว
ไม่ผมกะว่าแบบจะเอามาทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้
ไอ้รถผมเนี่ยจริงๆอ่ะซื้อง่ายมากนะเอาตังมาก็เอารถไป
อ่า แต่คันนี้ก็ต้องเก็บนะผมซื้อมาผมก็ต้องเก็บเล็กๆน้อยๆแต่ว่าส่วนส่วนส่วนองค์ประกอบที่ผ่านๆมาที่พี่ดูมันก็โอเคหมดละ
เก็บเก็บ รถทุกคัน มันต้องเก็บอยู่แล้ว
อืม
ไม่ว่าราคาไหนเอางี้ดีกว่า
อืม
แต่ทีนี้ปุ๊บคือหัวใจหลักอ่ะมันได้แล้วไงเครื่องได้เกียร์ได้ช่วงล่างได้
อืม
ทีนี้ก็ไป เหลือไปเรื่องความหล่อความสวยละ
แอร์ แอร์ เดี๋ยวผมเคลียร์ระบบแอร์ให้
แอร์มัน ไม่สู้แดดเนาะ
ไม่สู้แดดพี่พูดตรงๆเลยตรงๆ
ไม่สู้แดด ตอน ตอนเราขับเราขับแต่เช้ากับเย็นไงเราเป็นพวกแบบเหยี่ยวเวหาอะไรพวกเนี้ย
อืม แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าดูจากดูจากองค์ประกอบของแอร์นะ น้ำยามันขาดแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำการแว็กแว็กใหม่ก็คือ
ใช่
ปล่อยออกทิ้งออกหมดแล้วเติมน้ำมันคอมเข้าไป
อันนั้นก็ได้
เพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานของคอมเพรสเซอร์ของของแอร์ตัวแอร์นะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ไม่เป็นไรหรอกเช็คอะไรเล็กๆน้อยๆหน่อยนึงโดยรวมมันก็โอเคละไม่มีอะไรยังไงก็ถือว่าผ่านคันนี้แล้วก็เดี๋ยวยังไงฝากติดตามด้วยนะครับช่องหนึ่งหกแปด
อืม
Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับได้ความสนุกสนานหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ได้ท้าทายขึ้นมาเนี่ยผมซื้อมาแบบ อะไรนะ ซื้อมาแทบราคาขายพี่อ่ะ ขึ้นมา
ซื้อมาราคาขายเลยดีกว่าไม่ต้องแทบ
เออ เอออีกห้าร้อยอ่ะพี่มันก็แทบแหละถ้าขึ้นมาเนี่ยถึงตรงเนี้ยถ้าเครื่องพังนะผมซ่อมโอเคตามนั้นเดี๋ยวเจอกันครับคลิปหน้า อี พี หน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ